ครับวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูว่าเราควรจะนะครับ เราควรจะ ให้ แพยางตอนไหนนะครับ การที่เราจะให้แพยางเนี่ย ก็ต่อเมื่อใน ที่ ลูกอ๊อดกบนะครับ เริ่มเปลี่ยนแปลงสรีระนะครับ จาก มีขาหลังนะครับ แล้วก็จะมีขาหน้าแล้วหางจะหดนะครับ ตรงเนี้ย นะครับ จะทำให้ ที่เป็นลูกอ๊อดนะครับ ที่ยัง ยังไม่กลายเป็นกบนะครับ ก็คือยังมีขาหลังแล้วก็ยังมีหางอยู่เนี่ย นะครับ ไปกัดลูกอ๊อดนะครับ แต่ไปกัดลูกกบนะครับ ทำให้เกิดการสูญเสียนะครับทำให้ลูกกบตายได้นะครับ นี่อย่างในกรณีนี้นะครับเขาจะกลายเป็นลูกกบแล้วเห็นไหม นี่แบบนี้ นี่แบบนี้จะเริ่มกลายเป็นลูกกบแล้ว นะจะเริ่มกลายเป็นลูกกบแล้ว เนี่ยแบบนี้ เนี่ยเขาก็เริ่มเข้ามาที่ฝั่งนะครับ นะครับ เราก็ต้องเริ่มแล้วนะครับ เริ่มเอาแพยางมาให้นะครับ เดี๋ยวเราเอาแพยางมาลงเลยนะครับ แพยางไปเลยนะ แพยางไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาเกาะเนาะ แต่ถ้าเราไม่ใส่แพยาง ผลที่จะเกิดเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน นะ นี่ครับ เนี่ยก็จะโดนกัด นะครับ ก็จะเรียบร้อยอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับ การเลี้ยง กบนะครับ ก็จะมีการสูญเสียเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ